ขี้ยวเสือความเชื่อของคนโบราณนั้นมักจะพกของที่มีพลังของเสือไว้ครอบครองเพื่อเป็นเครื่องรางช่วยในเรื่องของคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดรวมถึงมหาอุดค่ะและสำหรับเขี้ยวเสือชิ้นนี้ได้ผ่านการจารึกหรือลงยันอักขระไว้รอบเขี้ยวเลยนะคะและสิ่งสำคัญในงานเลี่ยมชิ้นนี้คือการเลี่ยมให้โชว์ผิวเพื่อเราได้สัมผัสกับพุทธคุณของเขาค่ะและลูกค้ายังคงต้องการงานเลี่ยมทองคำแท้ที่เป็นดีไซน์ในสไตล์แบบหรูหราให้ดูขลังและร่วมสมัยตัดกับงานดีไซน์ที่เข้ากับบุคลิกของลูกค้าค่ะนั้นทางร้านจึงทำการจับตัวกระเป๋าเน้นไปที่ห่วงและหูเนื่องจากตัวเขี้ยวค่อนข้างใหญ่มากต้นทองตรงจุกตรงนี้นะคะให้มีความหนาเพิ่มหูและห่วงให้หนามากขึ้นและลายให้สวยงามผสมผสานกับปล้องเพชรนะคะให้ดูหรูหราค่ะแต่ปล้องเดียวก็คงจะดูโล้นเกินไปนะคะเลยทำเป็นปล้องเพชร2แถวแล้วแกะลายอีกชั้นหนึ่งค่ะเนื่องจากขนาดเขี้ยวเสืออย่างที่ซอบอกนะคะว่าค่อนข้างใหญ่มากๆอักขระที่ถูกจานมานะคะได้อย่างสวยงามถูกจารึกไว้อย่างสวยงามพร้อมกับกระเป๋าทองที่ทางร้านได้ทำการเลี่ยมขึ้นมาลงตัวแบบไม่น่าเชื่อเลยค่ะงานชิ้นนี้นะคะเป็นงานเลี่ยมทองคำแท้ขึ้นใหม่นะคะโดยใช้มือคนทำเน้นไปที่เปอร์เซ็นต์ทองอยู่ที่ 90% เต็มดังนั้นความหนาสามารถที่จะแกะลายดีไซน์ต่างๆให้ลึกและชัดให้เห็นความสวยงามที่จะดึงความสวยงามของตัวเขี้ยวออกมาให้เด่นมากขึ้นค่ะไม่อยากจะนึกภาพเลยนะคะว่าถ้าอยู่บนคอพร้อมกับสร้อยคอสวยๆสักเส้นหนึ่งเนี่ยนะคะเขี้ยวนี้จะดึงความงามออกมาได้สะดุดสายตาคนมากขนาดไหนค่ะถ้าหากบางท่านนะคะที่อยากจะได้เป็นงานทองล้วนหรือเป็นงานฉลุหรือแม้กระทั่งที่จะเป็นการเปิดเป็นล็อกเก็ตนะคะสามารถเปิดปิดเปิดเข้าในการใส่วัตถุลงไปตรงขั้วได้อีกเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะอยู่ที่งบของแต่ละคนเลยนะคะว่าชอบแบบไหนเราไปชมงานเลี่ยมสวยๆแบบนี้เต็มรูปแบบกับในคลิปที่ซอจัดให้ชมกันในคลิปนี้เลยค่ะ ยืนหนึ่งงานเลี่ยมทองคำแท้เปอร์เซ็นต์สูงกับห้างทองรักษ์ศิริคลองหลวงปทุมธานีคลอง2ให้คุณได้มั่นใจกับงานเลี่ยมคุณภาพช่างทองในตำนานของซอรักษ์ศิริปทุมธานีค่ะ